จากอดีตภารโรงสู่มหาเศรษฐีหมื่นล้าน โทนี่ โรบินส์เกิดในชนชั้นแรงงานนะคะ พ่อแม่เนี่ยหย่ากันตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยอายุเพียงแค่ เจ็ด ขวบเท่านั้นค่ะ เขาเนี่ยมีชีวิตค่อนข้างลำบากนะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะต้องแบบว่าทำงานเป็นแบบเออช่างซ่อมบำรุงนะคะ เพื่อส่งตัวเองนะคะในการเรียน เขาก็ได้รับเลือกนะคะเป็นประธานนักเรียนค่ะ ในปีสุดท้ายแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เรียนนะคะ เนื่องจากตัวเองอ่ะก็ไม่มีตังค์ เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ตัดสินใจออกจากบ้านและทำงานเป็นภารโรงค่ะ ในช่วงวัยหนุ่มเขาค้นพบตัวเองว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการพูดในที่สาธารณะ จึงเริ่มอ่านผลงานของนักเขียนที่สร้างแรงบันดาลใจ ต่อมาเขาตัดสินใจแน่วแน่เลยค่ะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะร่ำรวยมากขึ้น และเขาสามารถทำเงินล้านได้ตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีโทนี่ โรบินส์เป็นนักพูดแรงบันดาลใจ เป็นไลฟ์โค้ชชื่อดังที่เปลี่ยนชีวิตคนมากมาย มี ซี อี โอ ชั้นนำหลายราย ยินดีจ่ายเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่าสำหรับการเรียนกับเขานะคะ ในข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ เผยว่าชายผู้นี้นะคะ มีสินทรัพย์สุทธิราวอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท และนี่คือ ห้า สิ่งที่เศรษฐีหมื่นล้านอยากบอกคุณค่ะ หนึ่ง จงกล้าที่จะฝันใหญ่ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตภายใต้เงาความคิดของคนอื่น ไม่รู้ว่าความฝันที่แท้จริงของเราเนี่ยค่ะ คืออะไร อย่ากลัวที่จะทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง สอง อย่าขายแรงงานเพื่อแลกความมั่งคั่ง แรงของคุณนะคะ และเวลาเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ดังนั้นคุณควรจะคิดหาทางทำอะไรก็ได้ที่สร้างพลังทวี หรือพลัง leverage ที่จะทำให้คุณนะคะ พาตัวเองไปสู่ความมั่งคั่ง สาม รักและเคารพตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะตอนนี้ยังไม่มีเงินทองมากมาย แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณรักและเคารพในตัวเองค่ะ คุณจะรู้มูลค่าในตัวเอง คุณจะไปลงมือทำในชนิดที่ว่าฉันรู้มูลค่าในตัวของฉัน ความมั่งคั่งเป็นเพียงแค่อารมณ์ความรู้สึกค่ะ ความมั่งคั่งเริ่มจากวิธีคิดในจิตใจ ความมั่งคั่งอยู่เหนือเงินทุกจำนวนและถ้าตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีสุขภาพดี มีเวลา มีแบบความสัมพันธ์ที่ดี คุณมีการงานที่ดี นั่นแหละค่ะ เรียกว่าคุณมั่งคั่งเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สี่ เลิกคิดว่ายิ่งเสี่ยงมากยิ่งรวยมากค่ะ จริงๆแล้วประโยคนี้มันอาจจะถูกแค่ครึ่งเดียวค่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณลงทุนในความที่เสี่ยงสูงมาก แต่ตัวคุณไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนนั้นเลยมันก็จะทำให้คุณนะคะ สูญเสียเงินจำนวนมากได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณควรจะต้องปิดความเสี่ยงด้วยการลงทุนในความรู้ของตัวเอง และข้อสุดท้ายนะคะ คือการมีความสุขระหว่างทางค่ะ หลายคนจะต้องรอให้ตัวเองไปถึงจุดหมายปลายทางไปถึงเป้าหมายความฝันก่อน มีเงินล้านก่อนฉันถึงจะมีความสุข แต่โทนี่ โรบินเศรษฐีระดับหมื่นล้านนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนับทุกย่างก้าวที่คุณทำ วันละเล็กวันละน้อยที่คุณแบบเฮ้ยวันนี้ฉันแบบทำคลิปได้ล้านวิวแล้วฉันเก่งจังเลย วันนี้ฉันอ่านหนังสือได้ห้าหน้าแล้วฉันเก่งจังเลย นี่คือการนับความสำเร็จในทุกๆก้าวของชีวิตค่ะ แล้วคุณจะมีเรี่ยวแรงเดิน คุณจะมีกระจิตกระใจในการลงมือทำเพื่อพาตัวเองไปสู่เป้าหมายและความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ ใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ลอง checklist ตัวเองดูสิคะว่าไอ้ใน ห้า ข้อนี้อะค่ะ ที่เศรษฐีหมื่นล้านเขาบอกคุณนะคะ คุณมีครบทุกข้อแล้วหรือยัง